คือหลวงตาเนี่ย มีน้องคนหนึ่งที่พิการ แม่เนี่ยตอนนั้นอ่ะมันไม่มียาคุมกำเนิดแล้วสมัยก่อน แม่ก็พยายามไม่อยากมีลูกเพิ่ม ก็พยายามไปเอาน้องคนนี้ออก น้องคนนี้เนี่ยอยู่ที่วัดอะตอนเนี้ยที่เป็นพิการขาน้องหลวงตาแม่ก็พยายามไปออกแต่ไม่ยอมออก หมายถึงอ่ะฆ่าลูกก่อนงั้นเถอะ ทำแท้งกันแหละ แต่ลูกน้องเนี่ยไม่ยอมบอกก็ออกมาเป็นคนแต่พิการ นะ แม่ก็เคยมีความรู้สึกผิดมาก หัวอกคนเป็นแม่เนี่ย รู้สึกผิดมาก ที่เห็นหน้าลูกคนนี้ มา แล้วลูกก็พิการขาด้วยเห็นไหมขาลีบข้างหนึ่ง และน้องคนนี้ออกมา ก็ผิดปกติคือไม่ขี้ กินอะไรก็ไม่ขี้ ท้องยังกับลูกโป่ง ถ้าจะขี้ก็ต้องให้แม่สวน จนปีหนึ่ง2 ปี3 ปีเนี่ยต้องสวนขี้ลูกคนนี้อยู่ตลอด นะ ตอนพอดีอายุ5 ขวบ พอนี้ก็เลยเอาไปโรงพยาบาลศิริราช เพื่อจะไปทำผ่าตัดใหม่ เพื่อจะทำศัลยกรรม ลำไส้อะไรใหม่หมด มา เห็นไหม แม่ก็เลยรู้สึกผิดจนวันตาย และน้องคนนี้ก็ รู้สึก ไม่ดีกับแม่ จนหลวงตาเนี่ย วันนั้นวันที่มันป่วยน้องคนนี้ป่วย จำได้ไหม ที่นอนโรงพยาบาลกับไอ้น็อตก็ไปวันนั้น จนน้องคนนี้มันมีใจที่ไม่กลัวตาย มันอยากตายด้วยซ้ำไปมันบอกมันไม่กลัวใครเลย ถ้าไปพูดกับคนเนี้ย ไม่กลัวใครเลยเนี่ยมันยอมตายเลยใครไปทะเลาะกับมันมันเอาตายเลย คือมันอยากตายต่างหาก คือมันมี ฝังเจ็บอะ ทำไม คนทำแท้งเนี่ยลูกคึงพยาบาทรู้ไหมก็เหตุนี้แหละ ถ้าเกิดชาติหน้าก็เป็นมะเร็งมดลูกเห็นไหมเพราะความพยาบาท พวกที่เป็นมะเร็งเนี่ย ผู้หญิงอะ ส่วนมากจากก็จะมาถามว่าผู้ชายทำไมเป็นมะเร็งได้ไม่ได้แท้งลูกอีกล่ะ <laughs> จริงไหม มันก็มีเหตุมีผลของมันมีเหตุมีปัจจัยอยู่ น้องคนนี้จนวันตายวันจะตายนั่น วันนั้น หมอเขาบอกว่าไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้ จะตายแน่นอน จนญาติเนี่ย ร้องห่มร้องไห้หมดแล้ว เตรียมตัวแล้ว พอดีวันนั้นเขาก็เลยโทรหา หลวงตา ไอ้น้องคนนี้ก็ไม่ยอมรักษาด้วย ไม่ต้องเอาสายอะไรมาโยงใยผมยอมรับได้ความตาย มา พอดีหลวงตาก็เลยไป ไอ้น็อตพาขับรถไปถึงโรงพยาบาล หลวงตาก็เลยให้มันระลึกถึงแม่ คำแรกที่หลวงตาถามว่า อยากตายไม่กลัวตายใช่ไหมครับผมรับได้ มันพูดอย่างเงี้ย มา คือน้องคนเนี้ย มันจะเคารพหลวงตามาก เพราะตอนที่มันไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลศิริราชเนาะ มีหลวงตาคนเดียวที่ไปดูแลอยู่ เหมือนมันมีญาติคนเดียวแหละไปส่งไปเด็กๆที่ไปทำอยู่โรงพยาบาลศิริราช มา ทีเนี้ย หลวงตาให้มันระลึกถึงแม่เรื่อยๆ ระลึกถึงบุญคุณของแม่ มาคือแก้ความพยาบาทในใจมัน ให้มึงแผ่เมตตาระลึกถึงคุณงามความดีของแม่ที่เลี้ยงเรามา แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แม่เนี่ยกินข้าวก็ขี้ลูกขี้ไอ้คนเนี้ยเพราะว่าสวนมันตลอด คือมันไม่ยอมขี้ นะ มันก็เลย ระลึก ทีนี้หลวงตาก็เลยเอารูปสติกเกอร์หลวงตาให้มัน วันนั้น แล้วมึงก็เอารูปกูเนี่ยไประลึกถึงด้วย มานะ มันก็ไประลึกถึง เพราะว่ามันจะตายอยู่แล้ว ไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้หมอก็บอกยังไงก็ตายอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็ระลึกถึงหลวงตาก็กลับ ไปที่ไหนแล้ววันนั้น
กลับไปนอนนะครับ
ไปนอนไม่เราจะไปที่ไหนไปใต้
ได้
ไปใต้
ไปภาคใต้
ตอนนั้นรับนิมนต์ภาคใต้หลวงตาก็ว่าเอาให้แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไป แล้วก็ ความพยาบาทเนี่ยพอเราลึกถึงคุณท่าน ความพยาบาทเนี่ย มันจะเห็นมันละลายไป ในหัวใจของเด็กคนนี้ ละลายไป ให้เราระลึกถึงพระคุณของแม่ ที่แม่ ทุกข์ทรมานขนาดไหน แม่ย่อมมีเหตุผลจำเป็นเพราะแม่มีลูกตั้ง6 คนแล้วแล้วไม่มีสมบัติอะไรเลย กลัวลูกเกิดมาลำบาก จริงไหม ทำไมมีลูกล่ะก็พ่อแม่ก็เย็ดกันนี่แหละ แม่เหตุจากตัณหาของพ่อแม่เหมือนเดิม จริงไหมทั้งที่ไม่มียาคุมสมัยก่อน ลูกเยอะทำไม ไม่เลิกเอากันล่ะ จริงไหมรู้ว่าเยอะแล้ว ก็เพราะตัณหาตัวเดียวเนี่ยแหละ ทีนี้มันก็มีปัญหาลูกตั้ง7 คนทีนี้ หลวงตาเป็นลูกคนโต เห็นไหม จากนั้นใจมันละลายไปไงพยาบาทตัวนี้ของน้อง พอใจละลายไปอะไรจะเกิดขึ้น จากที่หมอเขาว่าจะตายมันกลับไม่ตาย นะอย่างนี้ก็ยังทำงานอยู่วัดนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ตั้งแต่นั้นมาจะไม่อยู่ข้างนอกจะขอไปอยู่วัด จะเลิกเลี้ยงสัตว์ทำลายสัตว์ไอ้คนนี้เมื่อก่อนมันไปกล้าสัตว์ไง ห้ามไม่ฟังแต่จากวันนั้นมา และคนก็พยายามไปสัมภาษณ์มันว่า หลังจากนั้นเป็นยังไง คือมันตาย มันหลุด พอถึงเวลาที่หมอบอกว่าจะตายตายจริงๆแต่ว่ามันหลุดออกไป มันเหมือนว่าเหมือนจิตดวงนี้เหมือนลูกฟุตบอล ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว แต่ว่ามันระลึกถึงรูปหลวงตาไงเรื่องธรรมะอะไรของพ่อแม่อย่างเงี้ย จิตดวงนี้ มันเลยไม่มีที่ ยึดเหนี่ยวที่จะไปดิ้นไปดิ้นมากระเด็นไปกระเด็นมาในห้องอ่ะ กระเด็นไปกระเด็นมากลับกระเด็นกลับมาที่เดิม เรื่องนี้มันไม่เคยเล่าให้ใครฟัง พอกระเด็นกลับมากลับไม่ตาย เห็นไหมพอไม่ตายแล้วทีนี้ระลึกถึงคำพูดระลึกถึงธรรมะ ยกเลิกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายฆ่าสัตว์ทุกอย่างยกเลิกขอพี่เนี่ยหลวงตาเนี่ย มาอยู่วัดได้ไหม มาหลวงตาว่าได้จากกูไม่ให้มึงอยู่วัดข้างบนนะ เพราะว่าถ้าญาติกูขึ้นมาอยู่วัดข้างบนเนี่ย มันจะเป็นการดีไม่ดี มึงต้องอยู่วัดห้วยหลวง มา พวกมึงก็ต้อง มันจะขอมาไม่ทำบาปอีกแล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้ามันไม่เห็นจริงกับตาเนี่ยมันไม่เชื่อหรอกคนเรา เนี่ยไปสัมภาษณ์ได้เลยกลับไปเนี่ย
ตอนนี้อ้วนขึ้นผิวผ่องมากแล้ว
ใช่ คือมันล่าสัตว์มันอะไรเลี้ยงไก่ชนมั่ง คือวัวมาขายฆ่ากันอย่างเงี้ย หลวงตาก็เคยเตือนน้องทุกคนนะแต่ไม่มีใครเชื่อ วันแรกที่หลวงตา รู้จักดีจากชั่วขึ้นมาหลวงตาก็ไปหาญาติคนแรก หลวงตาไปนั่งอยู่บ้าน พอนั่งปุ๊บเขาก็พูดแต่เรื่องความรวยความจนมีแต่ความอยากได้ หลวงตาก็เลยไม่พูดอะไรนั่งฟังเขาพูดจบหลวงตาก็เลยขึ้นรถ หนีมาหนีไม่กลับบ้านเลย เพราะว่า บ้านหลวงตาเนี่ย ที่บ้านที่เลยเนี่ยหลวงตาสร้างบ้านไว้ประมาณ 5-6 หลังสร้างด้วยเงินตัวเองนะ สร้างให้น้องให้แม่หมดเพราะแม่ไม่มีอะไรเลยพ่อแม่ไม่มีอะไรสมบัติอะไรเลย หลวงตาต้องไปซื้อที่ปลูกบ้านให้หมดทุกคนน้องทุกคนหาอาชีพให้ และซื้อรถ เงินสดหมดนะซื้อให้แล้วก็ต่อกระบะให้แล้วซื้อของให้เต็มใครอยากขายอะไรคนนี้ขายรองเท้าคนนี้